แผลเต็มตัวไปหมดเลย ไม่เอาครับไม่เอา
กินหมดไหมคะ
ไม่หมดนะครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวหนูไปเอาที่บ้าน
ได้เลย
ขอบคุณครับ ไม่ชวนทานหรอกแม่อร่อย คนขายอยู่นี่ตีกับบ้านเลย
ครับ
ได้มาแล้ว
โอเคพี่พี่เดี๋ยวก็ยังให้พี่
ตายยาก หาไม่ได้
แล้วมึงมีอะไร พี่เหมียวไหนวะ พี่นุช กลับแล้วเสร็จแล้ว
เอาพรุ่งนี้เรียนป่ะลูก
พรุ่งนี้ไม่เรียนครับพรุ่งนี้มีซ้อม
กี่โมงครับ
ซ้อม บ่ายโมง ใช่
จนถึงเย็นเหรอเฮ้ยเขาลืม
อ่ะ
ก็มานี่ เดี๋ยวพี่ถามพี่บอก เป็นอะไร
อืม
ที่บอกแผลเต็มอ่ะ
มีคอ
เออ
มีผ้ามันหลุดแล้ว
แล้วอะไรอีกนิ้ว
ท้องเสีย
ติดกันสองคนนี่แหละค่ะ
ไม่หนักครับ
เอาพรุ่งนี้บ่ายโมงเหรอบ่ายโมง ไม่ก็บ่ายสามนะ
เออติดคนถ่ายรูปกันมา
ที่ตลาดนะบ่ายสาม
รอซ้อมเหรอ
แต่บอกพี่บอกพี่ก็บ่าย
เออพี่บอกไป
บ่ายโมงเหรอพี่พี่ยอมนะบ่ายก็ได้
พี่บอกครับ
พี่บอกพี่บอกจ๋า
ไป
คิดเจือค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะเจอด้วยนี้
ช่วยไหม
ได้
อะไรนะ
ระวังรถนะครับ
นานล่ะ
ระวังรถนะครับ
ถามพี่ทีนะ
ไหนอะ
พี่ไง
เฮ้ยที เปิดไฟด้วย
บ่ายโมง
แล้วเข็มขัดยัง
พร้อมออฟเลยป่ะคะ
บ่ายโมงนะ
ซ้อมวงการบันเทิงอะค่ะ น้องอยู่เปล่าคะเขาไม่อยู่เหรอ โอเคโอเควันนี้นะ
คนดูดีไม่ได้นะลาซิต้ามากกว่า
น้องออฟอะน้องกิจเขาไป ซี ดี ซี อีกแล้วอะ เขาไปกินกาแฟอีกแล้วเขาออกทีวี ไม่หรอกน้องก็อยู่ได้ไปบ้างดิ
ฉันไม่ได้ทำอะไรนะเขาเดินมาเอง อันนี้ที่อะไร
เอาอีกแล้ว
หน้าเหรอ พี่โลของอะไร
จำเลย
ยก
เดี๋ยววนมาครับ
พี่ทีเขาลืมโทรศัพท์ที่เขาเรียกอะโอเขาเรียก
อ้าว
เออวนมาเชื่อดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา
ก็เมื่อกี้เราบอกแล้วไงว่า
ก็มีคนเรียกแล้วแล้วพี่ทีบอกกับพี่แจ๊คโอ
ถามแล้วพี่บอกสองจุด ทำหน้าทำหน้าดูดิ ทำหน้าเหมือนสงสารเลยว่ะ ชี้ว่า
แสบ
ชี้หลักฐาน
บอกพี่บอก
เปิด
พี่ทำอะไร พี่เอกมีแล้ว
มันมืดไม่เห็น
น้องว่าย้ายวัดหนีไม่บวชวัดนี้แล้วมันตาม วัดไหนเขาก็ไม่บอกว่าเขาบวชวัดไหน
อะไรใครบวชวัดไหน
เอกเขาจะไปบวชด้วย
เขาจะไปบวชด้วย
เขาจะไปบวชยี่สิบวันนะเดี๋ยวเราจะไปอยู่กุฏิข้างๆ
ถ่ายคลิปใช่ไหม
เดี๋ยวเราตัดกิเลสไม่ได้
เราจะไปแอบถ่ายคลิป
ถ่ายทำไม
แรงอ่ะ
เมื่อกี้ถึงขึ้นมาเต็มเลยอ่ะ หมดเกลี้ยง
เหรอ
จะได้เห็น
หิวหิวหิว
เอาใหม่เร็วๆนะ กินยา
พักผ่อนเยอะ
ได้เลยกินด้วยนะ
Comedy ฮามาก
จริงอ่ะเขาหาเลยหาปะล่ะ
พี่เอกไปยืนดิ
ชนเสร็จก็จับขึ้นรถเลย
เอกเอกพีชีพ
เขามีแต่ตีหัวลากเขาทำที่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย